สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจุนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ เป็นคลิป random นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถเปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ หากพลังงานตรงกับคุณนะคะ ก็ขอให้คุณเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ใครสนใจจะลงทะเบียนเรียนนะคะอ่านไพ่ทำนายดวง อ่านไพ่ทำนายชีวิตรุ่น 3 รับอีก 2 ท่านนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนสมัครได้เลย 1999 นะคะ ส่วนท่านไหนนะคะที่สนใจจะดูดวงนะคะ มีคิวพิมพ์ตามกำลังทรัพย์ แล้วก็มีคิวโทรนะคะ แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็น้องแหวนโชคดีนะคะกำไลตะกรุด เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมในเพจได้ อยากออกแบบพิเศษอย่างไรแบบไหน แจ้งใบเตยไว้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะวอลเปเปอร์เสริมดวงตามกำลังทรัพย์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะใบเตยมาในหัวข้อนี้กับหัวข้อข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันนะคะ มีเรื่องอะไรดีๆที่จะทำให้คุณ ใจพองโตหรือเปล่า เราไปดูกันเลย ว้าว ใบแรกขึ้นมาก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะคะ เป็นพระแม่ธัญลักษมี นะ หมายเลข 3 นะคะ เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะ บางท่านเนี่ยช่วงนี้อยู่ในฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ อยู่ในฤดูเก็บเกี่ยว อาจจะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ได้ผลตอบแทนดีเนาะ เป็นพระนางธัญลักษมีหรือแม่โพสพหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ การที่เราเองเนี่ยได้รับการช่วยเหลือเจือจุนนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเราที่ไปช่วยเหลือเจือจุน โอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตากรุณานะคะ ช่วยเหลือ คนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ ซึ่งการที่คุณทำแบบนี้นะคะ คุณก็จะได้รับพลังงานดีๆกลับมาเช่นกันค่ะ การศึกษานะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ สูงสุดเลย แล้วก็การงานนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีความราบรื่นลงตัวนะคะ ลักษณะอาชีพบางท่านถ้าทำเกี่ยวกับกสิกรรม เกษตรกรรม งานที่เกี่ยวกับพืชสวนไร่นานะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ธัญญาหารของกินของอุปโภคบริโภคของสวยของงามของเกี่ยวกับผู้หญิงและเด็ก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะคะ มีโชคมีเงินไหลเข้ามาจากหลายช่องทางมากขึ้น มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ระวังเงินส่วนหนึ่งจะหมดไปกับความฟุ่มเฟือยของเราด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยในอีก7วันนะ คุณเองจะมีคนเข้ามาจีบมาให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ใครที่วางแผนจะตั้งครรภ์นะคะ ก็มีเกณฑ์จะตั้งครรภ์แล้วก็ที่สำคัญสุขภาพช่วงนี้กำลังดีแข็งแรงดีนะคะ บางท่านในช่วงนี้ได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เดินทางแล้วดีนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูประเด็นต่อมานะคะ ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ ใช้บ่อยเพราะว่าไพ่สวย ถ้าใครอยากสั่งก็สั่งได้เลยนะคะ search คำว่า Crypto Universe นะคะ จะมีเพจเข้าไปสั่งในเพจได้เลยค่ะ ใบเตยไม่ได้จำหน่ายนะ แต่ว่าใบเตยได้มาสักพักแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ก็หลังๆมาก็หยิบใช้บ่อยพอสมควรนะคะ เราจะไปดูข่าวดีในอีก7วันนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ไปดูกันจะเป็นเรื่องอะไรอัศวินถือเหรียญนะคะ ทิศทางการเงินดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย 10 ไม้ Queen of Swords นะคะ หนึ่งเลยประเด็นของคุณคืออย่ากดดันตัวเองนะคะ อย่ากดดันตัวเอง 1เหรียญก็มานะคะ สัญลักษณ์ของการเงินการทองที่ดีขึ้นโฟลว์ขึ้นนะคะ อย่างที่บอกแหละบางอย่างเนี่ยมันอาจจะหมดไปกับการซื้อของฟุ่มเฟือยบางอย่างนะคะ ของสวยของงามนะคะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้เงินส่วนหนึ่งไปกับการตกแต่งศัลยกรรมนะคะ ไปเติมวิตามินผิวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เราเองจะมีความสุขแหละในอีก7วัน ถ้าถามว่าสิ่งดีๆ หรือข่าวดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก7วัน ก็เป็นเรื่องของการเงินการทองที่จะโฟลว์ขึ้นนะคะ ความหนักแน่นความมั่นใจแล้วก็ความสม่ำเสมอนะคะ ที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกว่า friendly สนุกสนาน อยากออกไปใช้ชีวิต อยากไปทำชีวิตให้มีความสุข อยากไปทำชีวิตให้มันมีความแบบกระปี้กระเป๋า บางคนก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา มีคนที่อายุอ่อนวัยกว่าเข้ามาจีบนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่โตแล้วแหละ อายุเยอะแล้วแต่ว่ามีนิสัยเหมือนเด็กเข้ามาจีบคุณก็ได้นะคะ มาให้ความสนใจนะ กินเด็กเป็นอมตะนะคะ <laughs> กินคนแก่กว่า เขาว่าจะเป็นนิรันดร์อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ความสุขความสนุกสนานนะคะ จะเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนเราเองจะแบบกล้าออกไปผจญภัย กล้าทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะทำอาจจะมีการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ ในช่วง7วันที่จะถึงนี้นะคะ ใครสุขภาพไม่ดีก็จะเป็นช่วงที่สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้นนะคะ ได้พักผ่อนเต็มที่ชาร์จแบตเต็มที่ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะมีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะ ต่อมานะคะเป็น Three of Cup นะคะ เป็นลักษณะของการที่คุณจะได้เฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะแม้ว่าเป็นข่าวดีค่ะ ระวังแค่เรื่องความเครียดด้วยนะ แบบว่านอนไม่หลับนอนน้อย พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะ แบบ คนที่หลับยาก มีประเด็นเรื่องการนอนนะคะ มีประเด็นเรื่องการนอน มีประเด็นเรื่องของการที่แบบ เราเองกดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านอนน้อยก็พยายามพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ จะได้แบบไม่เครียดไม่กดดันตัวเองจนเกินไป ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อมานะ เรื่องการนอนการพักผ่อนนะ เมื่อกี้เตือนไปแล้วนะคะ สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ เราเองเนี่ย อาจจะมีการ รีโนเวทตกแต่งนะคะ ซื้อของเข้าบ้านของประดับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นับว่าเป็นช่วงดีๆค่ะ นับว่าเป็นช่วงดีๆนะคะ แบบทำแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วดีทำแล้วเฮง ปรับเปลี่ยนแล้วดีนะคะ ในเรื่องของการเงินอย่าเพิ่งเอาไปลงทุนอะไรนะ ให้ดูดูไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เราแบบจะตัดสินใจพลาดด้วยในอีก7วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใจร้อนให้หาข้อมูลดีๆก่อน แล้วก็กรณีมีคนมาแบบขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ดูดีๆด้วยนะคะ ว่าเราช่วยเขาไหวไหมช่วยแล้วตัวเองจะเดือดร้อนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปทบทวนอีกทีก่อนจะให้การช่วยเหลือใครนะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกเสียใจทีหลังเนาะใครรอข่าวดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์รอการติดต่อรอการเดินทางมาเจอกันก็ในอีก7วันมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารบางอย่างจากคนรักของคุณนะคะ คนที่อยู่ไกลจากคุณหรือคนที่ ดิวอยู่กับคุณตอนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้มาเจอกันนะคะ อาจจะมีการวางแผน เหมือนกับวางแผนว่าชวนคุณไปเที่ยวชวนคุณไปเดทอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอาจจะวางแผนมาเจอกับคุณนะคะ หรือบางท่านเนี่ยในอีก7วันอาจจะมีข่าวดีเรื่องของยวดยานพาหนะคันใหม่ บางท่านได้รถคันใหม่ บางท่านอาจจะมีโชคมีลาภจาก หมายเลขทะเบียนรถนะคะ หรือยานพาหนะของคุณก็ได้ หรืออาจจะมีช่วงที่คุณได้เดินทางด้วยนะคะ ในอีก7วันก็นับว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่เดินทางแล้วจะมีโชค การเดินทางจะนำพลังงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก7วัน ก็วันนี้นับว่าเป็นพลังงานดีๆนะคะ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้โพสต์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีพลังงานที่สดใสสว่างไสวรุ่งโรจน์รุ่งเรืองอยู่เสมอๆต้องว่าอย่างนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยดีๆไม่พอนะ เราเองจะต้องหมั่นกระทำคุณงามความดีสะสมสร้างบุญสร้างบารมีของเราต่อยอดเสบียงบุญของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมากเลยต้องว่าอย่างนี้นะคะ วันนี้เราพิมพ์ขอบคุณขอบคุณนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองความผาสุกที่เกิดขึ้นกับเราแล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ พิมพ์333ขอบคุณขอบคุณ ความอุดมสมบูรณ์ ความผาสุกความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองที่เกิดขึ้นกับเราแล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ การที่เราพิมพ์ การที่เราเขียนสิ่งดีๆออกไป ล้วนทำให้เราดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณคิดนะคะเป็นจริงได้ สิ่งที่คุณพูดเป็นจริงได้ การดูดวงนะคะ ดูเพื่อนำทาง ดูเพื่อให้เราเห็นแสงสว่าง ไม่ให้ดูแล้วก็งมงายนะคะ มันมีหลายเคสนะที่แบบว่า บางเรื่องเนี่ยอยากให้เป็นคำตอบให้มันได้ดั่งใจตน บางสิ่งบางอย่างถ้ามันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ได้ มันก็คือยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องมันมีสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ควบคุมได้คือจิตใจของเรานะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้คุณมีความดีสถิตอยู่ในใจคุณในทุกๆวันนะคะ เจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอให้คุณมีแต่ความสุขความสดใสสว่างไสวรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ